สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สาม มีนาคม เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน สี่ คู่เน้นๆครับ กับทาง Nottingham Forest พบ Ipswich Town ยูเวนตุสพบเวโรนา บียาเรอัลพบเอสปันยอน และ Sporting Lisbon พบเอสโตริน เช่นเคยครับ นอกเหนือจาก สี่ คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่านครับ เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับมีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอน มีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวัน ของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียว หรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ทางด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับ เข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ และวันนี้ครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราเป็นคู่ของ Nottingham Forest พบ Ipswich Town คู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ครับ ไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่ทายถูก สิบ ท่านแรกครับ รับทันทีครับ เสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบ จะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมด สนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ครับ ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกกับรายการ เอฟ เอ ครับ Forest พบ Ipswich Town คู่นี้เตะเวลาตีสองครึ่งครับ Head to Head คู่นี้ครับ ห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาไปทาง Forest ชนะไปสามนะครับ Ipswich Town ชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทางเจ้าบ้าน Forest ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดเสมอกับทางอาร์เซนอลไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ฝั่งทีมเยือนอิปสวิชทาวน์ครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม นัดล่าสุดแพ้ทางแมนยูมา สอง ประตูต่อ สาม ครับ เจ้าบ้าน Nottingham Forest ครับ สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกจากทางคาร์ลอสมิเกล นายทวารกำลังเสริมที่เจ็บทางแฮมสตริงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น คาดว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางไตโว อาโวนิยีออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้โชตาซินวา มอร์แกนกิฟไว้ กับลามอนโซซาเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังครับ ฝั่งทีมเยือนอิปสวิชทาวน์ครับที่เพิ่งบุกไปแพ้ให้กับแมนยูมา สอง ประตูต่อ สาม ในนัดที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับจะไม่มีชื่อของโอมารีฮัตชินสัน ที่บาดเจ็บเข้ามาแบบสดๆร้อนๆจากแมตช์ดังกล่าวครับ เช่นเดียวกันกับเวสลีย์เบิร์น ซิโดซี่ออกเบเน่ คริสเตียนวอร์ตัน คูริโอเอนซิโซ และเควินฟิลิป เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมที่ยังไม่หายดียกแพ็คครับ คาดการณ์ว่านัดนี้ครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางเดียมดีแลบออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้ทางซามูเอลซิโมดิกรับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังครับ เจ้าบ้านฟอเรสต์ครับน่าจะใช้แมตช์นี้เรียกความมั่นใจกลับมาได้ แม้จะเป็นบอลถ้วยที่อาจจะต้อง rotation พอสมควร แต่ด้วยแท็กติกกับระบบการเล่นและมาตรฐานของพวกเขาดูดีกว่าทีมเยือนมากครับ โดยภาพรวมเนี่ยช่วงแรกนี่นอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอร์มจะมาดีมากครับ แต่ว่ามีช่วงหลังอาจจะมีออกทะเลไปบ้างนิดหน่อยครับ แต่ว่านัดนี้ได้เล่นในบ้านตัวเอง ฟอร์มน่าจะดูดีกว่าเดิมเยอะครับ รวมถึงทีมเยือนอิปสวิชทาวน์ครับ ก็น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งไม่ไหวเป็นแน่นอนครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะเก็บสามแต้มกลับไปเลยครับ เอาแค่ว่าแชร์แต้มกันผมมองว่ายังเป็นไปได้ยาก โดย rate นัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางฟอเรสต์ต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมแนะนำไปทีมต่อเลยครับ ดูทรงแล้วทำอิปสวิชสู้ได้ยากครับ อย่างต่ำๆต้องมี สองศูนย์ แน่นอน คู่ที่สองกับรายการเซเรียอาครับยูเวนตุสพบเวโรนาคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับเจ้าถิ่นยูเวนตุสครับทีมอันดับสี่ของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบสองเสมอสิบสามแพ้หนึ่งตอนนี้มีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนฝั่งทีมเยือนเวโรนาครับทีมอันดับสิบสี่ของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะแปดเสมอสองแพ้สิบหกตอนนี้มีอยู่ยี่สิบหกคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางยูเวนตุสที่ดูดีกว่านะครับด้วยการชนะมาสี่แล้วก็เสมอกันมาหนึ่งครับ ต่อกันที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านยูเวนตุสครับชนะสี่แล้วก็แพ้สองนะครับนัดล่าสุดแพ้การโดนจุดโทษของเอมโบลีไปครับส่วนฝั่งทีมเยือนเวโรนาครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดชนะทางฟิออเรนติน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าถิ่นทัพม้าลายยูเวนตุสครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเพิ่งจะโดนจุดโทษแพ้แล้วก็ตกรอบทางโคปาอิตาเลียนไปแบบหมาดๆตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับโดยคาดการณ์ว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางฟรานซิสโก คอนไซเซา เวสตัน แมคเคนนี่ และเคนานยูดิสคอยสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันขณะที่กองหน้าจะถอดทางดูซานวลาโฮวิชแล้วส่งหัวหอกฝรั่งเศสอย่างล็อกดันโคโลมูอานีลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนเวโรนาครับผลงานในลีกห้านัดหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สองนัดส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับแต่ก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างครับเพราะว่าจะได้กองหลังอย่างโดมากอยบราดาลิสหายเจ็บกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งโดยด้านการจัดทัพคาดว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง โดยแดนกลางจะวางออนเดดูดากับอองตวนเบเนเน่คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนแนวรุกอย่างโทมัสลุสซอฟและอามินซาที่ลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเจ้าถิ่นยูเวนตุสครับแม้ว่าจะเพิ่งอกหักจากการตกรอบบอลถ้วยมาแต่ถ้าดูจากฟอร์มลีกของพวกเขาก็ต้องถือว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีมากๆครับโดยการคว้าชัยมาสี่นัดติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนเวโรนาครับผลงานในลีกช่วงหลังขาดความสม่ำเสมอครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดคว้าชัยมาได้แค่สองเลนนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับเพราะมองว่าช่วงหลังยูเวนตุสก็ทำผลงานได้ดีครับเกมรุกเฉียบคมเกมรับเหนียวแน่นโดยเฉพาะทางโคโลมูอานี่ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงมากๆทำให้เกมวันนี้ครับมั่นใจว่าทางยูเวนตุสจะเดินหน้าเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่สามกับรายการลาลิก้าสเปนครับบียาเรอันพบเอสปันยอนคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงครับเจ้าบ้านบียาเรอันครับทีมอันดับห้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้ห้าตอนนี้มีอยู่สี่สิบสี่คะแนนครับฝั่งทีมเยือนเอสปันยอนครับทีมอันดับสิบห้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้สิบสองตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางบียาเรอันที่ดูดีกว่านะครับด้วยการชนะมาสี่แล้วก็เสมอกันหนึ่งครับมาดูทางฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านบียาเรอันครับชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดครับชนะทางลาโยบาเยกาโนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ฝั่งทีมเยือนเอสปันยอนครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดชนะทางอาราเบตมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านบียาเรอันครับยังไม่สามารถใช้งานยีอัสอาโกมัสและเกลาดโมเรโนสองแนวรุกตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับนอกนั้นไม่มีปัญหาในด้านการจัดทัพครับคาดว่านัดนี้จะเปิดบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับส่งตัวหลักจากนัดที่ชนะทางลาโยบาเยกาโนมาด้วยครับนำโดยคู่หัวหอกอโยเซ่เปเรสและเทียโนเบลลี่ส่วนปาปเกเย่กับดานี่ปาเลโค คุมกลางรับครับ ฝั่งทีมเยือนเอสปันยอนครับนัดนี้ยังไม่สามารถใช้งานเฟร์นันโด ปาเชโกนายด่านตัวสำรองกับกองหลังกำลังเสริมอย่างปาโบลามอนซึ่งมีอาการบาดเจ็บกันอยู่ทั้งคู่ครับขณะที่โคเซ่กาเลล่าห้องเครื่องคนสำคัญหายเจ็บกลับมาลงซ้อมได้แต่ยังคงต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งนึงครับว่าจะสามารถลงช่วยทีมทันนัดนี้หรือเปล่าโดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยมีทางโรเบโต เฟร์นันเดสลงล่าตะข่ายขณะที่ปอลโลซาโน อูโก กอนซาเลสและอเล็กซ์คานประสานงานแดนกลางครับบียาเรอันครับฟอร์มกำลังเข้าฝักครับหลังจากชนะสามจากสี่นัดแมตช์ที่ผ่านมาในลีกและไม่แพ้ใครมาหกเกมติดต่อกันครับโดยการชนะสี่เสมอสองรวมถึงการเข้าวินในบ้านสองจากสามแมตช์ล่าสุดและเสียเพียงลูกเดียวเท่านั้นครับส่วนทางเอสปันยอนนาทีนี้ก็มาดีนะครับโดยเก็บสี่แต้มจากสองนัดล่าสุดที่ผ่านมาและแพ้ไปครั้งเดียวตลอดเจ็ดเกมที่ผ่านมาด้วยครับอย่างไรก็ตามครับสถิตินอกบ้านถือว่าย่ำแย่ครับเพราะว่าเจ๊งชัยแปดจากสิบนัดล่าสุดที่ผ่านมาโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางบียาเรอันต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ผมแนะนำว่าไปต่อบียาเรอันดีกว่าครับเพราะว่าคู่นี้ head to head ห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางบียาเรอันที่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับและเรทนัดนี้ก็ไม่ได้สูงเกินไปด้วยทางเจ้าบ้านเปิดบ้านถล่มแน่นอนครับ คู่ที่สี่ครับกับรายการปีไมล่าโปรตุเกสสปอร์ติ้งลิสบอนพบเอสโตรินคู่นี้เตะเวลาตีสามสิบห้านาทีครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับทีมอันดับหนึ่งของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบหกเสมอห้าแล้วก็แพ้สองตอนนี้มีอยู่ห้าสิบสามคะแนนครับฝั่งทีมเยือนเอสโตรินครับทีมอันดับแปดของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้เจ็ดตอนนี้มีอยู่สามสิบสี่คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่ดูดีกว่านะครับด้วยการชนะไปทั้งหมดห้านัดที่ผ่านมาเลยต่อกันที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านลิสบอนชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดชนะทางวิเซนเต้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ฝั่งทีมเยือนเอสโตรินครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทำได้ดีนะครับด้วยการเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสี่นัดล่าสุดครับชนะทางลิโออาฟมาสองประตูต่อหนึ่งเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับผลงานช่วงหลังฝืดไปหน่อยนะครับด้วยการเสมอคู่แข่งในลีกมาสามนัดติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมก่อนลงเกมวันนี้จะไม่สามารถใช้งานแม็กซิมิเลียโน อาราโคกองกลางที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามขณะตัวเจ็บก็จะมีทางเจเรไมอา โปเต้และนูโนซานโตสที่ลงช่วยทีมไม่ได้แน่นอนครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สาม สี่ สาม โดยสามประสานแดนหน้าจะใช้ทางจีโนวานี่วิกเตอร์โยเคเลสและตินเกาลงล่าสกอร์ร่วมกันครับฝั่งทีมเยือนเอสโตรินครับผลงานในลีกยอดเยี่ยมมากๆนะครับด้วยการไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆเข้ามาเพิ่มเติมด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สาม โดยแดนกลางจะวางทางเซกาที่หายป่วยกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งขณะที่สามประสานในแดนหน้าครับจะวางยานิสเบกากุยอเลฮันโดมาเกสและชูอัลคาวันโยร่วมลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับพวกเขามีผลงานในบ้านที่ดีนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเกมวันนี้ต้องมาดวลกับทางเอสโตรินที่ผลงานนอกบ้านยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับไม่แพ้มาสี่นัดติดต่อกันโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านต่อถึงสองลูกครับผมแนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนดีกว่าครับเรทนี้ค่อนข้างสูงไปหน่อยแต่ผมมองว่าเกมนี้ครับทางเจ้าบ้านลิสบอนน่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับแต่คงเป็นแค่การยิงเฉือนชนะเท่านั้น เพราะว่าฝั่งทีมเยือนเอสโตรินก็อยู่ในช่วงที่ผลงานดีเช่นเดียวกันนะครับกองหลังก็เหนียวแน่นน่าจะหลุดได้ยากเลยมองว่าแมตช์นี้น่าจะสูสีแต้มน่าจะยิงกันไม่ขาดครับดีไม่ดีอาจจะเสมอดังนั้นนัดนี้ครับผมว่าลองเอสโตรินครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่า และนี่คือทั้งหมดสี่คู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับชอบก็จัดไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับและเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่งคู่ระหว่างฟอเรสต์กับอิปสวิชทาวน์ครับผมต่อฟอเรสต์ยูเวนตุสกับเวโรนาผมต่อยูเวนตุสบียาเรอันกับเอสปันยอนผมต่อบียาเรอันคู่สุดท้ายครับสปอร์ติ้งลิสบอนกับเอสโตรินผมลองเอสโตรินครับและสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับกิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนักผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับและก่อนจากกันวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูลอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามรวมคอมเมนต์พูดคุยทายผลสกอร์กันได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานเราเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ